สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับผมนัท Lykar นะครับวันนี้ก็จะมาทำ100สิ่งที่อยากทำก่อนจบปี 2024 นะครับผม ก็อยู่กันในเกม Ragnarok นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Terra RO นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ Private กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดไอเทมนะครับเปิดกล่อง หรรษาอย่าง Old Blue Box นะครับผมเจ้ากล่องนี้ข้างในก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะลุ้นพวกไอเทม สวมใส่นะครับผม นะที่พอมีราคากันนะครับ แต่มันก็จะออกแต่ขยะเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็มาดูกันนะว่าผมจะ ได้อะไรดีๆบ้างไหมนะฮะวันนี้ก็มีมา320กล่องนะครับผม ก็เหตุผลที่เอาตัวพ่อค้ามาเปิดนะครับก็ สำหรับเกม Ragnarok นะครับก็ตรงนี้ก็จะเห็นอยู่ว่ามีเลข5/100นะก็คือ เราสามารถ เปิดไอเทมเนี่ยไม่เกิน100เนาะถ้าเกินนี้ก็ต้องเอาไปฝากหรือไปเอามันออกจากตัวก่อนนะครับผมโดยที่ช่องที่1เนี่ยก็จะเป็นช่องไอเทม use ก็คือกดใช้นะผมไอตัวเนี้ยถ้าเป็นไอเทมชนิดเดียวกันเหมือนกันเนี่ยตัวเลข ID เดียวกันเนี่ยมันจะ นับเป็น1กองนะครับผมก็คือ1กองมีเท่าไหร่ก็เป็น1กองนะถ้าน้ำหนักไม่เกินนะผมส่วนอีกอันนึงก็คือช่องที่3นะครับก็จะคิด เหมือนกันเป็นช่องไอเทมทั่วไปพวกขยะอะไรพวกนี้ก็จะ นับเหมือนกับช่องที่1ที่เป็น use เลยนะครับ ก็จะมีช่องที่2นะครับที่เป็น equipment นะพวกสวมใส่ทั้งหลายเนี่ย ที่แบบว่าจะ ID เดียวกันเลขเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะถูกแยกเป็น1ชิ้นหมดนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังในการเปิดนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยว เอาออกมาทีละ100นะครับค่อยๆเปิดเนาะ ครั้งแรกเอา120เลยเนาะ ได้ไหมได้นะผมนะ ก็เปิดไปฮะเปิดให้หมดเลยนะ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้อะไรบ้างนะเริ่มเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นดูช่องสวมใส่นี้แล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้คือช่องที่เราลุ้นว่าเราจะได้อะไรดีๆบ้างไหมนะไป เครื่องดนตรีกีตาร์ไม่ใช่เดี๋ยวไวโอลีนมาอันนึงนะ โอ้ได้ gift box มาด้วยเดี๋ยวเปิดหมดเลยนะอ้าวมีหมวกมาอันนึงมีหมวกมาอันนึง เอ๊จะเกลือหรือเปล่านะเอามี gift box แบบปีใหม่มาด้วยนะ gift box นี่ก็เปิดหมดเลยเนาะเผื่อได้เสริมนะเอาละสิ สนับ มีเสื้อมาด้วย เอาละจะแถวนึงละ ได้หอกมาไม่รู้หอกอะไรนะ ก็สวมใส่ที่มันพอจะมีราคานะก็จะเป็นพวกอาวุธ เลเวล3นะครับ หมวกนี่ไม่ค่อยแล้วเพราะว่ามันไม่ได้คลาสสิกจ๋านะเซิร์ฟนี้ เครื่องประดับอันนี้น่าลุ้นหน่อยนะฮะถ้าเป็นริงรูเนี่ยเราก็พอแบบได้อยู่นะ 4-5 แสนนะฮะ ตอนนี้นะราคา Old Blue Box เนี่ยอยู่ที่หมื่นไม่เกิน 13,000นะครับผมนะ ราคาเสถียรแล้วตอนนี้มีหมวกมาด้วยหมวกไข่ เอาละสิเอ้ยสวมใส่2แถว อ๋อเต็มเห็นไหมครับเนี่ยเต็ม100แล้วนะครับผม ว่าจะขึ้นไปเปิดข้างบนซะหน่อยเดี๋ยวเราเอายัดใส่รถเข็นแล้วกันเนาะ นี่ ใส่รถเข็นไว้ เราได้ประมาณ2แถวแล้วครับเปิดต่อครับผม ไอเทมบางชิ้นนะที่เป็นไอเทมขยะเนี่ยมันก็มีค่าสำหรับเซิร์ฟที่เอาไปทำ quest ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็ดีอย่างหนึ่งเดี๋ยวเดินมาขึ้นมาหน่อยจะมีกลุ่มหมอกเมฆเพิ่มขึ้นมานะขยับมานิดนึงนะ เปิดเพิ่มอีกสัก100นะครับผมนะยังไปได้อยู่นะตอนนี้100แรกผ่านไปนะผมอะไรหนักขยะเหรอ โอ้ขยะก็หนักอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเปิดต่อนะฮะ เต็มก็ยัดใส่รถเข็นไปนะผมนะ เดี๋ยว Old Blue Box เนี่ยมาเปิดให้หมดก่อนแล้ว gift box เปิดทีหลังแล้วกัน ลูกธนู กระบองมาหนึ่งนะฮะ จาก แว่นด้วยไม่แน่ใจนะว่าเซิร์ฟเวอร์ Tera เนี่ยมันมีแว่นรูหรือเปล่านะครับใน Old Blue Box เนี่ย ค่อยลุ้นค่อยลุ้น ธนูมาอันหนึ่ง นะเก็บ ของพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน นะครับ ไหนมีอะไรอีกไหม เอาอ่ะส่วนหมวกเนี่ยน่าสนใจนะ เอาละประดับมาอีกอันหนึ่งแล้วผมลุ้นแต่ตรงประดับนี่แหละนะ Old Blue Box ไม่มีอะไรมากนะผม กาต้าราคาไม่ค่อยดีนะเพราะว่าแอดไม่ค่อยเจริญนะเซิร์ฟนี้โหดนะแต่ว่าอาชีพอื่นเขาฟาร์มดีกว่าไง ใน war ก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่เนาะ ปีกแฉกนี่มาเยอะอยู่นะ เราจะมีโอกาสลุ้นหมวกดีๆบ้างไหม รอบนี้เต็มอีกแล้วนะครับผม เปิดไปเปิดไปชุดที่2จะหมดไปแล้ว ไม่ค่อยหวังอะไรกับพวกหมวกเท่าไหร่นะ <laughs> ได้เยอะอยู่นะอัน100สุดท้ายผมเดี๋ยวขอขยับไปอีกนิดนึงนะ นี่ตรงนี้ถือว่าผมชอบนะเมื่อก่อนผมชอบมามากเลยอ่ะมันสวยดีนะครับผม แมป ประมาณนี้ อยู่ตรงกลางระวังกล้องดูดาวนะครับ <laughs> โอเคไปต่อครับ อุ้ยจะเต็มแล้ว นี่ก็ในรถเข็นก็ได้100ชิ้นเหมือนกันนะ มีใบอะไรมาด้วยไม่รู้อ่ะไปครับจังหวะนี้ ได้มีดมา ต้องลุ้นจะสวมใส่ไว้ก่อนแล้วเนาะ กาต้าเฮ้ยทองมาว่ะเอ้ย แต่ต้นทุนมันสูงกว่า gift box นะgift box ยัง 6-7 พันนะนี่อันละ เอามาแบบอันละ12,000อ่ะ ราคาก็หนักหน่วงอยู่เอาเต็มแล้ว เอาไงดี โหเต็มทั้งสองอย่างต้องกลับเมืองอะไรอย่างงี้ มาตรงนี้นะครับเดี๋ยวกลับไปที่ save guild แล้วกันนะครับ สุดท้ายกลับมาเปิดที่มอเหมือนเดิม <laughs> ฝากไว้ไหนก่อนดีล่ะ คาฟ้าได้ไหม คาฟ้า มีอยู่ ไม่มีอะไรนะ ฝากคาฟ้าไปก่อนแล้วกัน อ่ะโอเค ลุยต่อครับ มีผ้าคลุมมาแล้วหนึ่ง เฮ้ยมีกล้วยด้วยกล้วยนี่ค่อนข้างมีราคานะเซิร์ฟนี้ เห็นรับกันเป็นแสนอยู่ สมุด จะเต็มอีกแล้วของจะเต็มอีกแล้ว ตรงนี้น่าลุ้นกาดรูนะ โอ้ยของเยอะเหมือนกันเนี่ย gift box อีกแล้ว100ชิ้น เก็บพวกขยะนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าตีเป็นเงินนี่ก็เท่าไหร่อ่ะ3 ล้านกว่านะครับ ก็สูงอยู่นะ <laughs> 3 ล้านกว่านะเซิร์ฟนี้ก็ M อยู่ประมาณ120นะตอนนี้120ประมาณนี้ครับผมขึ้นลงนิดหน่อยช่างมันนะไปต่อครับ ปึ๊บ สวมใส่เยอะอยู่นะคิดว่าจะไม่ค่อยได้ได้เยอะอยู่ อีกสักชิ้นไหมได้กาดขอแบบผ้าคลุมสักชิ้น ได้หมวกมาแทนโอเคก็ได้ประมาณนี้นะผมนะ ไปดู เดี๋ยวเรามาสรุปดูนะว่าเราได้ถึง100ชิ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่น่าถึงหรอก เดี๋ยวเอาขยะกลับเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเอา พวกสวมใส่ออกมาแทนจะมาดูว่าได้เยอะไหม โอเค ในนี้มีขยะไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาไอเทมขยะลงคลังมาก่อนครับ แท่งทองก็ไม่ได้นะได้ทั้งสีเงินมา แท่งทองก็ 2-3 แสนนะฮะพวกทำอาวุธอยู่ หมดเลยยังนะขยะ นี่ก็คือสวมใส่เน้นๆแล้วนะไม่มีละโอเค ไหนในตัวเรามีอะไรบ้าง โอเคเราเก็บพวกนี้เข้าไปก่อน เหมือนเมื่อกี้เราจะมี gift box สีแดงด้วยนะอันนี้ผมเอาไว้เปิดคลิปหน้านะครับสำหรับกล่องม่วงนะ gift box สีแดงมาก่อน มีไหมมีอะไรอีกหรือเปล่า ที่พอจะเปิดได้ไม่มีแล้วนะโอเค เปิดตัวนี้เลยนะผมโป้งได้สีดำ gift box ธรรมดา ตุ๊กตาบอส ทองไหมทองสักก้อน โอ้ได้กล่องม่วงมาเพิ่มโอเคครับผม เป็นทุนนะครับ เดี๋ยวค่อยขนมาขายนะครับเรามาดูอุปกรณ์สวมใส่ก่อน ไหนเราลองกดออกมาซิว่ามีเยอะไหม จะเต็มร้อยหรือเปล่า ประมาณ70ถึงปะ ไม่ถึงแฮะ63ก็ประมาณ50กว่าชิ้น นะเพราะว่าเรามีไอเทมนี้อยู่3ใช่ไหม4ชิ้นโอเคประมาณ50 59ชิ้น โอเควันนี้ผมมีแว่นขยายอยู่นะครับผมนะใช้ไม่หมดเอามาครับเดี๋ยวจะเปิดดูไปเลยว่าได้อะไรบ้างนะ จูไหมจู2ซะด้วย แมนตันโอเวนกรรม คอมโพสิตนี้100,000นะฮะ ไอแส้น้ำแข็งเหรอฮอเบิร์ตรูเดียว ดาต้าไฟ ดาบโง่ๆอันหนึ่งโลโนวิดเสื้ออะไร เสื้อนี่ฮะ โนวิด โอ้ย อะไรวะเนี่ย จามาลู เบสซีลู พอได้ราคา บางตัน หมวกตานีฮะหมวกโปรโวกโอ้ยของไม่ค่อยดีเลยฮะการดีวุฒ2โอ้เจริญทำไมไม่3ถ้า3แล้วขายได้โอ้โหสร้อยวิทตันนะครับ ของดีๆไม่มีเลยตอนนี้แว่นหมู เกต2รูสรุปว่าอันที่มันควรจะมีราคามันดันรูน้อยนะฮะเมกรูเดียว แคปตัน โอ้โหแต่ละอย่างสนับ เสื้ออะไรแจ็คเก็ต โอ้ไทตันด้วย ยิ้มที่มุมปากเลยงานนี้ มืออิน หมวกหมา หมวกไข่ Santa hat โอ้ยเละ งานนี้เละครับผม โป้ง earring earring 100,000ได้อยู่ สรุปคือเรียบร้อยครับผม <laughs> เช่น ก็ บอกเลยว่าเจ็บหนักนะฮะรอบนี้บอกเลยนะคือของเยอะก็จริงนะแต่เปิดมาไม่ได้ของดีๆเลยนะครับผมนะ แต่ไม่เป็นไรครับมันเป็น challenge นะได้อะไรก็ สาธุหมดแหละนะครับผมนะโอเค ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะวันนี้ เอาละได้เปิดแล้วพอใจแล้วนะผมนะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า